ทำไมมันได้ยินอยู่เห็นไหมที่เยอะๆ้าเกดพูดดังๆหน่อยจะได้ยินก็ตลาดวันดีนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับมาต้มเกียนนะครับวันนี้ผมก็จะไปกินมาม่าเผ็ดแข่งกับแข่งกันนะครับวันนี้ผมมีประมาณสองคนนะครับที่จะมาร่วมงานด้วยนะครับอืมเอาผมก็ลวงนอนจะหลอดไปมห็นแล้โอเคเราใส่หมองก่อนนะครับอย่าลืมคนด้านล่างมาด้านบนด้วยนะก็เป็นมาม่าเผ็ดที่นิมนะครับ เทากเนอด้วย่มันพูดรืองมืกนี้ดเลยลไหนนะหนังที่นึิว่าหลอก่หน้เขาไปจูยกินได้มากเลยกิ่นอรไหกินมเพอนกล่นดูดมิ่นด้ดอมกลิ่นดดอกิ่งมาเลยพ่นะไรหูยทำไเราต้องมาเือนนวะรูเรง ก็เรื่อยๆาต่ไม่เอาต้ไมอย้ตเงดเรพราะนี่ย้วอ่าีเลยครับวันนี้ผมเพิ่งลงคลิปมาม่เผ็ดกินมาม่เผ็ดมาเลเซียไปนะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมจะกินอย่าพูดอยาพูดพี่เขาก็ดดาตายหายไม่รู้เหมือนกันมันดีไห เาเป็นผดันี้เนาคไมน่ไม่เา,เอาอย่างนี้แกินหมดแล้วเราก็ทนแต่ห้ามแดกน้กตกลนะครับอผมจะแข่งกันใ้กินหมดก่อน,นชนะ,ะกนมามา่าเผ็ดกันนะครับแต่ห้ามกินน้านะครับเอ,อคนวจจะถามว่าจ,จะซื้อน้ำนาามนนำาเลยไห้ือาก็เไว้กินไม่เวลาจะเป็นละห้านาที กินหมดแล้วเอชนะเลยมาทำยังมดครับสามหนึ่งไป ใครมาเรวียนีครมาเห็นอไดียมนดีหมางคกิวไม่กินย่กินม่นทาก็บบนั่งขมุนขมับแล้วอะเะไ่อีข้าตาเมื่อกี้อามเด็ดร้าคนลูกว่เยะโห ซึ่แต่แต่ถ้ากินแล้วหยุดมันจะเผ็ดมากเลยนะแ่อันนี้เรากินเรื่อยไงกินไหมล่ะเขาตักขนมตักบนอยกินต่อดี่โอเคกอนเล้ละแล้วว้อน3สน่อะเ้าไอินดไกับเผ็ดแล้วก็เฮ้ยกับหมดแล้วอะ อันน้งอันนั้งอันนั้งพูดเยอะอ่ะมันมาถึงอเมราอินโดไ,ไหมหลงเข้าใกล้ไหมเข้าใกล้ความเผ็ดเท่าไหมอเมริกาอินโด,ดโอินโดนีเซียปาริเซียเออปาริเซียปายุดิเซียเผ็ดไหมจอมเผ็ดต้อกังตั้งรู้อีออกแล้วเฮ้ยจองถ้ากินหมดแล้วจับเวลาไหมทนเผ็ดจับเวลาของกราจริงไม่ไหนเราเข้าจะจับเวลาดิเราจับแล้วเราก็จะปิดด้วยแล้ว เรไม่ไหวแล้วมวยไม่รอดโอ้ยไม่เข้าใจอะไรเลยรีบไม่เข้าใจอะไรเลยอันไหนดีไม่เข้าใจอะไรเลนี่คือที่ดีที่สุดแต่ไม่รู้จะไป เราไัน้นม <cs> er like ันเป็นเพลงนี้ถ้าติดเราเปี่ยนดีเนาะตอนเราดูคลิปที่ผมกินมามาเห็นเราเรียนเขาก็ให้มามานามาเรียนมุมเรียน มึ <30. S 2> งูครับ,รบอเออกินหมดกันแล้วนะครับไข่ติ้งถ้วยแล้วก็ถ้วยถนะ้วยนะครับถวยมอนนะครับถ่วยอิตินนะครับถ่วยผมนะครับก็ฝากติดตามช่องยูทูบผมด้วยนะครับก็กาังจะสอะ